สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถครอบครัว 7 ที่นั่งไซส์พอดิบพอดีนะครับ ถือว่าคล่องตัวเลยทีเดียวที่ทุกคนตามหาครับ กับ Mitsubishi Space Wagon นะครับ ปี 2011 นะครับ เครื่อง 2.4 GT Navigator ท็อปสุด เกียร์ออโต้นะครับผม วันนี้ราคา 299,000 บาทครับ น่าสนใจเลยทีเดียวครับ อันนี้รถบ้านนะครับ รูปที่ถ่ายนะครับเป็นรูปที่นำออกมาจากบ้านของลูกค้าเลยนะครับผมเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับคันนี้สีขาวสวยใส rare item นะครับไปค้นไปเช็คไปหาได้เลยนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ หลายคนอาจจะเจอ Space Wagon ราคาประมาณแสนปลาย 200,000 ต้นๆ 200,000 กลางๆ หรือ 300,000 ต้นๆ นั่นก็ขึ้นกับปีนะครับขึ้นกับปีนะย้ำนะฮะแต่ตัวนี้เป็นปี 11 นะครับ แล้วก็ภายในสวยมากครับ สภาพภายในเบาะต่างๆ ดีมากๆเลยนะครับ แต่เลขไมล์อาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นรถบ้านครับเขาใช้เองใช้มือเดียวมานะครับ และเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ไมล์ก็ 200,000 กว่าโลนะครับ แต่ว่าเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมเลยนะครับ และที่ร้านมีรับประกันด้วยนะ คันนี้สวยๆ ใสๆเลยนะครับ 299,000 บาทนะ ได้ Space Wagon สีขาวด้วยนะครับล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ จุของได้เยอะนั่งได้สบายนะครับ เบาะนุ่มๆเลยนะครับ เบาะหนังแท้นะทรงสปอร์ตเลยนะครับ ใครสนใจรถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะครับ เรามีทีมเซลล์ดูแลให้การบริการอย่างครบครันนะฮะจัดไฟแนนซ์ดูแลได้เกือบทุกเคสเลยนะครับนะฮะแล้วก็ซื้อสดมาเลยครับ รีบเลยนะครับกำเงิน 299,000 มาเลยครับ ก่อนอื่นนะครับต้องเช็คกับผมก่อนนะ ไม่งั้นรถอาจจะติดจองก่อนหรือขายไปแล้วนะครับ เพราะบางคนเนี่ยดูช่องอาจจะเพิ่งมาดูหรือว่าเพิ่งเปิดเจอ แต่วันนี้เพิ่งลงคลิปใหม่ท่านต้องด่วนเลยนะครับ ย้ำต้องด่วนเลยนะครับ ใครมองหานะครับ ก่อนอื่นแอดไลน์หรือโทรมาที่ 0885845375 นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และคันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งคัน rare item ที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ